สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมเล่นวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับครับผมวันนี้ทองทำผมนี้ก็จะมาเล่น map Flat Survival EP ที่ 3 กันแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเราพร้อมนะผมวันนี้ก็ที่ผมคิดไว้ผมจะทำในส่วนของตัว Obsidian ให้ได้เพิ่มอีกสักหนึ่งก้อนแล้วกันผมก่อนจากกันนะ อาจจะได้สัก 2 หรือ 3 นั่นเองเพราะว่าตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยกันคือมันเป็นปัญหามากเลยเวลาฝนตกเนี่ยผมไม่สามารถทำคลิปได้นะเพราะว่าคือเมื่อฝนตกเนี่ยคือเสียงมันจะดังเนาะเสียงรบกวนมันจะเยอะคือขนาดแค่ฝนไม่ตกเนี่ยเสียงรบกวนมันก็เยอะแล้วนะ ก็ขอโทษทุกคนกันด้วยนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะผมก็จะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดสำหรับท่านผู้ชมทุกคนกันนะครับผม โอเคจังหวะนี้เราก็ขุดหินไปเรื่อยๆส่วนระหว่างที่พูดไปเนาะซึ่งถามว่าเราจะทำในส่วนของตัว Obsidian ได้ยังไงก็ เราก็ผมจำเป็นต้องมี flint and steel cobblestone 64ก้อนแล้วก็แค่นั้นแหละแล้วก็ไปยืนอยู่บน azalea แค่นั้นแหละ โอเคซึ่งต้นไม้ที่เราปลูกไว้ใน EP ก่อนตอนนี้ก็โตเริ่มกลายเป็นป่าที่สวยงามแล้วนะครับ ส่วนแกะตรงนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเลี้ยงไว้เนาะแต่ว่าตอนนี้ของเต็มตัวไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเก็บของพวกนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างรกนั่นเองตอนนี้ผมก็ได้คัดของที่ไม่ได้ใช้ออกเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ขวดน้ำเพราะว่าขวดน้ำตอนนี้ยังไม่ค่อยได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะย่างเนื้อไปด้วยนะผมแล้วก็เราต้องการขวานด้วยนะโอเค เราต้องการข้าวด้วยเพื่อเป็นการเลี้ยงแกะนั่นเองเดี๋ยวต้นไม้ตอนนี้ปลูกที่อื่นแล้วกัน แกะ อันนี้เผื่อมันหายนั่นเองเราจะได้แบบไม่ได้เสียดายอะไรเนาะ แต่ว่าเราต้องการมี2ตัวฮะถ้ามันอยู่อย่างนี้มันไม่ได้ ไม่มีอะไรด้วยแล้วก็ EP ที่แล้วผมหลังจากที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็ได้ผึ้งมาด้วยนะผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผมมันเป็นจุดเริ่มต้นในการ ขยายอาณาจักรของเรานั่นเองนะผมผึ้งเนี่ยโอเคตีไปไม่ต้องยุ่งไม่เอาไม่ชอบ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มหิวแล้วแล้วก็เลือดเราค่อนข้างน้อยแล้วนะแต่ว่าสลามตอนนี้ยังไม่เห็นเรานะ โอเคเดี๋ยวเราจะกินก่อน เนี่ยถ้าเกิดคลิปนี้สั้นผมขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะว่าคือด้วยความที่สภาพอากาศ <laughs> มันแย่มากเข้าใจไหมคือฝนมันตกบ่อยมากทำให้ผมยังไม่สามารถแบบอัดคลิปได้ตลอดเวลานี้ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะผมนี่มันจำเป็นจริงๆเนาะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็พยายามเล่นใน สิ่งที่เราควรทำให้ดีที่สุดก็พอนั่นเองนะครับผมเพื่อท่านผู้ชมทุกคนเนาะ โอเคตอนนี้เราไม่มีเหล็กนะโอเคแต่ว่าตอนนี้เรามีเส้น steel โอเคเดี๋ยวเราจะต้องขุดหินไปสักพักหนึ่งก่อนเพื่อที่เราจะได้ในส่วนของตัว iron ingot มานั่นเองนะผม โอเคตอนนี้ก็ขุดไปผมไม่มีอะไรมากเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้ได้มา7เนาะขาดอีกแค่3อันนะครับผม พร้อมกับฟ้าที่มืดลงมืดลงเรื่อยๆ <laughs> ก็ทำว่าทำไมผมถึงไม่อัดคลิปตอนกลางวันตอนกลางวันผมทำงานนะผม <laughs> ก็ตอนเลิกงานหรือตอนแบบว่างๆผมก็มาทำแบบนี้แหละอัดคลิปอะไรก็ว่าไปเนาะ โอเคตอนนี้ที่ขุดก็ใกล้จะพังเต็มทีละ เอ้ยเนี่ยครบพอดีด้วยโอเคเดี๋ยวเราทำการทำในส่วนของ Obsidian แล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน คือสภาพอากาศมันมืดจริงอ่ะเดี๋ยวจะงั้น EP นี้ผมจะขอแบ่งเป็น2 part แล้วกันเนาะก็คือเป็น EP 3 part 1 EP 3 part 2นั่นเอง ก็เดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัว Obsidian ก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวเราว่าเราขุดแล้วก็เตรียมในส่วนของตัว Flowering Azalea มาก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้เรามีหรือเปล่าบ่ เป็น อันเดิมไว้ตรงนี้เนาะซึ่งเราก็หายไปแล้ว ยังไงดีเดี๋ยวเราต้องไปเช็คตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเสียงเกมอาจจะต้องมีการปรับนะผมใน EP หน้านะเพราะว่าผมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคือ เฮ้ยตอนนี้ต้นไม้เขาโตแล้วสวยได้เราตอนนี้เรามีต้นไม้2สายพันธุ์แล้วเนาะ2สายพันธุ์แบบใหม่ที่ไม่ใช่ต้นโอ๊กนั่นเอง คือเสียงเนี่ยคือผมปรับเสียงในเกมต่ำสุดเลยครับผมเพราะว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันดังไปนะเดี๋ยวดูก่อนยังปรับประมาณนี้ไม่ได้ต่ำสุดก็29น่าจะโอเคอุ้ยฝนตกพอดี โอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นเลยนะ อ๋อไม่มีรูทเดิร์ท <laughs> ก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ติดแหมลืมอะโด ถามว่าทำไมผมถึงเอารูทเดิร์ทมาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราวางแค่อัลเซียเฉยๆมันก็ง่ายเกินไปเนาะดังนั้นเลยต้องมีในส่วนของตัวรูทเดิร์ทมาด้วยครับผม เพื่อกันอะไรเพื่อกันการสแปมนั่นเอง ปึ้มโอเคเรียบร้อยผมเสร็จแล้ว เราก็วาง obsidian ไว้ผมแบบนี้ตัวนี้ก็ได้มา2อันแล้วผมนะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของเราแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องนำการล่อวัวมานิดนึง เพื่ออะไรเพื่อที่เรานั้นจะได้ ทำในสิ่งที่เรียกว่าการผสมพันธุ์หรือการขยายพันธุ์สัตว์นั่นเอง แต่ตอนนี้เราขาดแคลนคุณทรัพย์มาก ช่วยด้วยโอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาตัว บล็อกพวกนี้มาก่อนเราต้องการมันค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราต้อง นำไปใช้เราต้องใช้ มันต้องใช้ไปทำ bone meal นั่นเองครับผมเราจะได้เอ้ยใช่ถูกแล้วเราจะได้มาเล่นข้าวแล้วก็เอาข้าวไปล่อ มันเข้ามานั่นเอง ปลูกไป เยี่ยมผมตอนนี้ก็ ปึ๊บโอเคได้มาอันเดียว ว้าวเยอะมากโอเคอันนี้โตแล้วเยี่ยมแล้วก็ ไม่เพิ่งเดี๋ยวไปล่อตัวข้างนอกมาก่อน อยู่ด้านในเป็นนะหนู เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ ชิบมั่ว <laughs> เกลียดมากไอ้พวกที่ดี <laughs> โอเคตอนนี้เราหาตัววัวก่อนวัวมานี่ นายมาอยู่ที่ที่ดีของนายกันดีกว่า มาข้ามหมอนข้ามหมอนเหมือน ตอนนี้ฟ้ามืดเหมือนแบบตอนกลางคืนนะแต่ว่าตอนนี้แบบ นี่อะไรเฮ้ยโอเค ลากหนึ่งได้ถึง2แฮะได้ทั้งวัวได้ทั้งแกะโอเคตอนนี้เศร้า2ตัวเขาเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคแล้วก็ปิดบ้านไว้ผม โอเค ประมาณนี้แคปรูปทำปกคลิปแป๊บ ปึ๊บโอเค <laughs> โอเคตอนนี้เดี๋ยวที่ขุดเราพังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาจจะคราฟใหม่แล้วกัน ก็ถ้าเกิดว่าคุณได้ยินเสียงรบกวนอะไรผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังเนาะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็มืดลงมืดลงเต็มทีแล้วเนาะโอเคเราขุดถ่านก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะปิดคลิปเนาะ ก็ขอโทษด้วยกันนะผมที่ผมหายไปนานนะเพราะว่าด้วยความที่ฝนมันตกวันนี้ก็คือโชคดีที่ฝนมันตกช้าทำให้ผมสามารถมาทำคลิปได้นะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับคอนเทนต์ไม่ได้หายไปไหนมาก็มีเรื่อยๆผมแต่ว่า ผมแค่ไม่มีเวลาได้ทำไม่ใช่มีเวลาคือมันแค่ไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่าคือฝนมันตกหนักมากทำให้ผมแบบ ไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปทำอ่ะคือถ้าเกิดเราทำเวลางานก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเวลางานคือเวลางานเนาะต้องแยกให้ออกนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถไปถามได้ที่ Discord ได้ครับผมโอเค ก็ Discord เนี่ยจะอยู่ด้านล่างได้เลยเนาะสามารถกดเข้าไปถามได้ครับผมถามอะไรถามได้หมดเลยนะผม โอเค ตอนนี้มืดแล้วเรานอนดีกว่ามันจะได้ปลอดภัยนั่นเอง ว่าเลยทำเสียงนี้ทำไมวะโอเคเราก็ขุดไปก่อนจังหวะนี้ ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาแล้วก็ถ่านมาแล้วเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะทำเลยก็คือการขยายพันธุ์ป่าไม้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนั่นเอง โอเคอุ้ยต้นไม้ต้นนี้โตแล้วเห็นไหม พอโลกเนี้ยมันเริ่มมีในส่วนของต้นไม้เนี่ยมันก็จะเริ่มเท่ไม่ใช่เท่ มันจะเริ่มดูสวยงามแล้วเห็นไหม ตอนนี้เราว่าเราไล่เก็บแมงมุมก่อนแล้วกันไม่รู้เราจะเอามาทำอะไรแต่ว่าเราเก็บไอ เอ้ยว่ะเดี๋ยวผมอาจจะต้องอัปเดตเพิ่มอีกแล้ว <laughs> ก็อาจจะนำไอ spider เนี่ยมาให้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนอกจากการปรุงยาเนาะ คิดว่าน่าจะดีอยู่มั้งแต่ผมตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะอาจจะเป็นการสุ่มยาอะไรประมาณเนี้ย น่าจะได้มั้งไม่รู้อ่ะ <laughs> ใครที่นึกไอเดียการอัปเดต map บอกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับ โอเค ซึ่งคลิปmap นี้เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตนะผมก็คือเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะผม ก็คือถ้าเกิดจะอัปเดตจริงๆเนี่ยจะต้องอัปเดตตอนที่มัน เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ผมทำแบบนี้แล้วมันมีหลายๆฟังก์ชันให้เล่นนะผมแต่นั้นถึงจะสนุกมากกว่านะผม โอเคตอนนี้เราก็ปลูกต้นไม้ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดไผ่นิดนึงแบบนี้ตัด ตายไปซะนี่ เดี๋ยวเราก็จะปลูกคืนด้วยผมเพราะว่า วางผิด โอเคเดี๋ยวเราปลูกคืนนิดนึงเพราะว่าเราต้องอนุรักษ์มันนิดนึงนะผม คือถ้าเกิดว่ามันโล่งๆมันก็ไม่สวยจริงไหมล่ะแต่ถ้าเกิดมันเยอะไปมันก็ไม่สวยเหมือนกันเนาะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ก็สวยอยู่มั้งเหลือแต่ต้นนี้ยังไม่เคยโตให้เราได้นี่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะต้องการในส่วนของ วันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันครับเนี่ย อุ้ยแต่ว่ามันมีลาวาเรากลัวมันตกจังเลย ยังไงดี ทำเป็นสลับแล้วกัน เดี๋ยวมันจะตกลงเนาะไม่เอา กันเราด้วยโอเค ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการร่วงลงไปแบบ ลงลาวาเรียบร้อยแล้วเนาะ ขอบคุณที่ยังไม่ตายนะครับ ถ้าตายขึ้นมาเนี่ยก็เรียบร้อยนะพูดจริง โอเคเดี๋ยวเราขุดหินดีกว่าสักนิดนึงแล้วกัน โอเคเอาลงบ่อตรงนี้แล้วก็ขุดโอเคสบายมาก ก็ลองเอาไปทำกันได้ครับผมแบบนี้นะผมว่ามันก็โอเคดี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันอันตรายเลยก็คือพวกวัวจะมายืนตรงบล็อกนั้นก่อนต้อง แปะไว้แบบนี้นิดนึง เวลามันลงมาอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ ลงแบบ ใช่อย่างน้อยมันก็ไม่ลงเข้าลาวา <laughs> มันลงหน้าเราแทน <laughs> โอเคเดี๋ยวตัดไม้ดีกว่าถ้างั้น ว่าคลิปอาจจะต้องเป็นโอ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย เกินไปหมุย เกินไปหมุย สวยมากอ่ะ พี่ชอบอ่ะ ผมชอบแบบนี้ มันดูสวยดี โอเค ขอตัดไม้สักนิดนึงแล้วกันก่อนปิดคลิปเนาะ โอเค แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับผม โอเค พังพอดีเลย นี่แต่ผมชอบนะ ต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วมันโตแบบในที่เล็กๆอ่ะ มันถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของเราเลยครับผม ตอนนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยดินแบบนี้เราก็อาจจะอุดไว้นิดนึงก็ได้ ให้มันเป็นร่องนิดนึง ซ้อร่อง ให้มันเพื่อความสวยงามนั่นเอง โอเค แบบนี้เลยนะ ว่าดินเราไม่ค่อยได้ใช้นะจริง แล้วก็ต้นไผ่นะเราก็จะวางไว้เป็นกำแพง กันสลามอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ อู้ตาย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  นี่ไง นี่ไง ตีมือก็ได้ มาดิ เรียบร้อย เยี่ยมครับผม เนี่ย เราก็จะวางไผ่เนี่ยเป็นกำแพงให้เราแบบปลอดภัยด้วยนะครับ โอเค อุ้ย ผมชอบเวอร์ชันใหม่นะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเวลาแบบมือลั่น แล้วไปแปะทำไงอะ ผมทำยังไงวะ ปึ๊บ อ๋อ วางใส่ดินปกติ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจ เดี๋ยว EP หน้าเราน่าจะไฟกับวาร์เดนนะ พูดเล่น พูดเล่น ไม่เอา ไม่เอา
Can you feel the
ปึ๊บ เอ้ย ฟาด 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 อาจจะดูทูทูนายทูนายลืมไป ขอโทษครับ ให้มันต่อก็ได้ เพราะว่ามัน น่าจะแค้นเรามาก ขอโทษ เขาขอโทษได้ไหมอ่ะ โอ้ ตาย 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 เขาขอโทษได้ไหมครับ พึ่ง <laughs> อยากรู้ไงว่าถ้าเกิด <laughs> ไม่น่าเล่นเลย แหม ขอโทษ แบบ จะได้หาน้ำหวานใหม่ไง เข้าใจไหม เราก็เป็นห่วงนะเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าบ้านเราทำจากดินเหนียวเลยก็น่าจะสวยนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ว่ะเท่ดีดูดิ เฮ้ย สวยนะเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ตอนนี้ฝนก็ เริ่มตกแล้วผม โอเคว่าขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมนะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบใจเนี่ย ก็ฝากทุกคนผมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งผมด้วยเนาะ โอเคผมก็แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้ฝนตกแล้วขออนุญาตไปแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ